นี่ครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ได้เวลาการวางไข่แล้วนะครับ นี่ครับ ลองเอาไข่จิ้งหรีดนะครับ เพื่อในการเพาะพันธุ์จิ้งหรีดในรุ่นต่อๆไปนะครับ จิ้งหรีดเนี่ยก็เป็นพันธุ์ทองดำทองแดงนะครับ เป็นวิธีการลองเอาไข่จิ้งหรีดนะครับ แล้วก็วิธีการเก็บรักษา เป็นมุ้งลวดสแตนเลสนะครับ แล้วก็ใช้เหล็กแบนขดเพื่อทำเป็นฝาป้องกันการจิ้งหรีดไต่หนีหายนะครับ และต้องกันจิ้งจกมากินจิ้งหรีดเป็นอย่างดีนะครับ นะครับ ลักษณะลวดมุ้งสแตนเลสก็จะเป็นประมาณนี้ครับ กันศัตรูและกันจิ้งหรีดไต่หนีหายได้เป็นอย่างดีครับ เพราะว่าสแตนเลสจิ้งหรีดก็ไม่กัดขาดนะครับ นี่ครับ ขโมย นี่ครับสองตัวเข้าไปแล้วครับ ผมเคยใช้ผ้าสีน้ำเงินนี่อยู่นะครับ ปรากฏว่าถ้าจิ้งหรีดมันเกาะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ จิ้งหรีดกัดผ้าขาดหมดเลยครับ แล้วก็ไต่หนีหายได้เหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลยนำมุ้งสแตนเลสหรือมุ้งลวดสแตนเลสนะครับ มาทำเป็นฝาครอบ แบบนี้จบครับ แล้วใช้เหล็กฉากดัดเป็นรูปฝา แล้วก็ใช้มุ้งทำครอบนะครับ แบบนี้จบเลยนะครับ วิธีป้องกันมดที่จะมากินจิ้งหรีดแล้วก็ตัวนี้ครับ แล้วก็ใส่น้ำ นี่ครับ มดก็ไม่สามารถไต่ขึ้นรังจิ้งหรีดเราได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ชอบการ DIY แบบนี้ก็ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ สามารถเลี้ยงในพื้นที่แคบๆได้นะครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ